วันนี้มาต่องานงานไม่จบเมื่อวาน ลองว่าเอา ลองไหม อยากเป็นช่างไหม วันก่อนทำไมบ่นอยากเป็นช่างยัง ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
ไม่ว่างสนทนา ทำงาน
โอ้โหตั้งใจขึ้นมาเลยอ่ะ นี่เลย ได้แล้วจ้า เป๊ะเชงกระเดะ วันนี้วาวมันอารมณ์ไม่ดี คุยกับมันมันจะกัดคอ นี่ครับ
มามามา
ฮะ
เห็นเปล่า
อะไรนะ อะไร
มาหุ้นส่วนหน่อยดิ
หุ้นส่วน
เออ
ไม่มีงบอ่ะดิ
ก็คือฝันเห็นพี่ว่ะ
เออพี่รอเนาะเข้าฝันใครได้
ฝันฝันเห็นพี่แบบว่าเป็นลามกใครไม่รู้
เองเองหื่นเองบอกมาเลยวาว
เออพี่เป็นลามกกับใครไม่รู้ว่ะ เออ
เองหื่นเองบอกมาเลยตรงๆเลยดีกว่า
พี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ไปทำอะไรเอา
พี่นี่ลามกสกปรก
ไหนไหนลามกยังไง
ข้าวหายไปไหนวะ พี่เห็นชามข้าวไหม
นู่น อยู่นู่น
ไม่ต้องถ่ายถ่ายทุกวันเลยว่ะ บ้ามั้ง โอ๊ยแล้วก็ไม่เอามาให้วะหรอก
แล้วใครเอาไปวาง
เอามาให้หน่อยไม่ได้หรือไง
มันไม่ได้ไง
โอ้โห ล้างก่อน
ล้างแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปเก็บ ขี้หลงขี้ลืม กินตรงไหนก็ทิ้งตรงนั้นแหละ ดูหน้าดูหน้าดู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 มันทำดูมันทำ อย่าทำมันเปียก <laughs>
ไม่ต้องมาไปทำงานจะกินข้าว
กินก็กินไปแล้วถ่ายให้ด้วย
ไม่ต้องมาถ่ายรำคาญ
เออ
ตายโดนอ่ะไม่ต้องมานะ
ฮะ
ไม่ต้องเดินมา
<laughs> ฮะฝันว่าอะไร
อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ ฝันว่าทำงานนี่แหละ
เออ ทำงานแล้วเป็นไร
อะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันฝันอะไรเออเรื่อง
เออเองเลอะเลือนตลอดแหละ
นี่แหละ
ทำอะไรเคยจำได้ไหมจำไม่ได้หรอก
โอ้ เยอะว่ะ
ฮะ
เยอะ อ้าววันนี้เงินออก
เออเงินออกไป
โอ้รอวันนี้มานานแล้ว
ไปเที่ยวไหน เงินออกไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวเที่ยวไหนแล้ว
เอา ไปชิมช็อปใช้
รวยพี่
ชิมช็อปใช้ไง
ใครก็ใครจะไปรวยพี่
ถ้าพี่รวยเองนะซอแล้วมีเงินเข้าทุกวัน
ซ้อยาสีฟันแล้วล่ะ
อืม แก้ตัว
ตัวแก
คนมันหื่นมันฝันหื่นหื่นคนเนี้ย
ทำไมพี่ไม่ฝันเนอะไม่เคยฝัน
พี่ไม่เคยฝันหื่นแบบเองไง
พี่ บ้ากาม
<laughs> เองนั่นแหละ
พูดว่า
เองมันคนหื่นอ่ะ
พี่มันบ้ากาม
พี่จะบ้ากามได้ยังไงพี่ไม่เคยมีประวัติอย่างเอง
ดูหนังโป๊ทุกวัน
เองคนมีประวัติ ฝันแต่เรื่องลามก ฝันเรื่องลามก <laughs> เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็มาเล่าให้ฟังอีกว่าฝันเรื่องลามกอีก เอออะไรวะ
อืม
นี่เกิดวันไหนวะชอบฝันลามกเนี่ย
แต่ทุกคนอ่ะ แต่เราไหน
กินนี่ ข้าวเต็มปากยังพยายามพูดอีกโว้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 ยังเถียงอีก แน่นอนนะ
อะไรเหมือน
เองอะไรชอบเถียงอ่ะ ทำงานดีกว่า คุยกับคน อื่น โอ้โห บ่นอะไรอีกอะ อะไรนะ
เดี๋ยวจะให้พี่เอมาดูว่างานไม่เดินเพราะอะไรเราต้องถ่ายวิดีโอเล่น
อะไรดูอะไร อะไรไหนบอกมา เร็วดิ
ว่าเล่นหัวอยู่
โถบอกงานไม่เดินเมื่อวานเสร็จงานหนึ่งแล้วไง เป็นงานที่เขาเร่งจะเอาอ่ะเองเข้าเล่มยัง
เข้าหรอกเราทำงานไหนอะงานไม่ทำงานต่องาน
เขาบอกให้ทำงานนั้นก่อน ก็ทำให้เขาแล้ว แล้วบอกงานไม่เดินเดี๋ยว เราต้องคุยกันยาว เนี่ยเขาจะเอาแล้วนะบอกให้ไม่เชื่อ แล้วแต่นะ หาว่าไม่บอกไม่กล่าวอีกทำอะไรไม่เคยบอกหรอก อ่า โอ้ยดินเหว มาลงทุนเท่าไหร่มา ว้าว
ไป
ลงทุนเท่าไหร่
แปด
ฮะ
แปด
ไม่พอว่ะ ไม่พอไม่ได้เอามาหมดแล้ว ใช้เงินเก่าหมดแล้วรอรอเอาเงินใหม่ มีกาแฟปะ
โน
ฮะ
ไม่มี ก็ไม่โหละ
เองมันคนแบบนี้อยู่แล้ว
เออ เราก็คน อยู่เรื่องเราก็จริงใจไม่แอบแอบ
อืม
แอบแอบเสียงสอง
เสียงสองยังไง
สวัสดีค่ะ เนี้ย
เออลองพูดดิลองทำดิ
มันว่างไม่อยู่
อือหือ
เข้าใจใช่ไหม
เวลาให้ทำอะไรไม่ทำหรอกเวลาไม่ให้ทำนั่นแหละทำ ไม่ว่าแต่
เข้าใจไหมเข้าใจที่เราพูดป่ะ
เขา ฮะ
เข้าใจที่เราพูดใช่ไหม
พูดว่าอะไร
เออทำมาเถอะ เรามันไปเรือลำเดียวไม่ได้หรอก
เออ